สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พ้อกันสวยๆเถอะครับ ลมแห้งๆพี่น้อง ออกไม้สองสามมือเลยบ่ได้ยิงปลา มื้อนี้ก็มาอีกคือเก่าครับ แต่ว่าลมแห้งอีหลี ลมพายุ ฝนแนวไหนบุ ฝนลิ้นอีกต่างหาก หวานย่ำมาเลย เลยมาเข้าไม้ปุ่มนี้ลองเบิ่งพี่น้องเพื่อมีปลา คอหรือว่าปลาดู มาเล่นอยู่น้ำ สั้นหน่อยๆเห็นไหม สั้นนี่เป็นตะปลามาดีอยู่เด้ มากับ ผาช่างวิษณุครับมือ มาได้ขึ้นยางอยู่พี่น้อง ไป ลมแห้งครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นยางครับ ของยัง โอ้ เสียสิได้ยิงพี่น้องเลย ขึ้นน้ำกับพ่อขึ้นน้ำ เสร็จเลยเหรอพี่น้องเลย ของนี่ เสียของไม่นี่บัดนี้ โอ้ ของจังไดวะ โอ้ย ลงปองได้หรอวะ ฮะลงปองได้แล้วพี่น้อง โอ้ยแทนที่สิขึ้นมาได้ ว้ายจะได้ลงเอาเลยพี่น้อง ค่าน้ำอันเดียวครับเนี่ย พอใส่งานอยู่ครับ หมุนป้องได้ป่ะเนี่ย โอ้ เสียเวลาตอนตรงนี้ ยิ่งเดียวก็เอายากอีกเนาะ ของน้ำมันเดียวพี่น้องเอ้ย เชือกเด็ดของ นี่มันเบ็ดผู้ใดมาไว้นี่ เบ็ดเจ้าของหน้าเพิ่นเลย เออ ไม่ อืม ลมบ่ล่ะ เนี่ยตุ่มมันคอหม้อนี่ไหม มันคลองจังไหนยัง คือบอก โอ้ย ข้อจำเลยพี่น้อง นี่ก็ปอง ไป ออกข้างนอกขูลงไปเลย อืม ตายเลยครับปลาตัวนี้ ยิ่งข้างหลัง ไปขออนุญาตปลดก่อน มาพี่น้อง ใหญ่มองแล้วครับ มองหันมันล่มแห้งพดน้ำเป็นคืนแห้งพด ก็เลยใหญ่ออกมามองไว้ มันบ่แดดพี่น้องเลย ลองเมืองมองนี่มันเป็นได นี่ก็น้ำแย่เข้ามาตื่นๆกันแล้วครับ แดดก็แดดน้อยๆพี่น้องบัดนี้มันบดจำ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับสิมีตัวบ่ ปลาพี่น้อง ปลาคอครับ บังงาใหม่ <laughs> ของน้ำ เชือกของน้ำ ของจังใดละบัด เหี้ย <laughs> โอ้ย น้ำอุ้มนุ่มหัวเนาะ อุ้มนุ่มหัวเนาะพี่น้องเห็นแต่หางเปื่อยอยู่ มันจะเอาขึ้นได้บ่ค่าน้ำ ลูกดอกสักกี่ดินละ โอ้ย ค่างาใหม่อีกละ เอา นี่ <laughs> น่าจะ เออ โอ้ โอ้ใส่ปนพี่น้อง <laughs> เอา เก็บสะสม ไปบอกมันหายาก ล่มแห้ง ฮะเตรียมสองเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ มาต่อพี่น้องรุ่นเบื้องต่อสิมีบ่ ไม้ที่แตกบ่บ่แตกนะบ่ได้ลงไหม แต่ตัวที่แรกก็บ่ได้ โอ้ได้ลงไปเอาบ่ได้ลงน้ำหรอวะ หอยไว้นี่ครับ ตัวแรกอยู่รถพี่น้องเลย อันนี้ก็ใส่ ใส่ปน <laughs> ตัวแรกใหญ่อยู่ ตัวแรกนี่เป็นโลเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งต่อพี่น้อง เพื่อได้สัตว์อีกจัก บาท น้ำเป็นตื้นครับเนี่ยเป็นน้ำขาวๆลูก มันคุ้นเหลียวมันยิ่งมันเนาะ เอาครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ ได้ยิงทีเดียวได้ยิงไม้ละเต็บ นั่งจนว่า ปลาแห้งหมด <laughs> ปลากอจนว่าแห้งหมดพี่น้อง ได้ไม้ละ ตัวครับมื้อนี้ ตัวหนึ่งอยู่รถพี่น้องเอ้ย มันครึ้มโพด ครึ้มแล้วก็ลมเพิ่งมีแดดนี่เบิ่งแดดเฮาตะออกตอนแลง ลมแห้งโพดพี่น้อง ก็สิได้ซ้ำนี่แหละครับ สองตัว ตัวหนึ่งอยู่รถครับ เมืองหมายพี่น้อง มองนี่ก็มานั่งเล่นเบิ่งซื่อๆหรอวะ พูด โอ้ขึ้นอยู่กลางๆลมแห้งจนว่า ต้นไม้ ต้นอยู่ข้างหมด แดดมันมาแดดยามแลง เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้แหละครับ ได้สองแต้มพอได้กินอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม คือจะมานั่งอยู่หรอกเดี๋ยวเบิ่งมันค่ำแล้วพี่น้อง ไป พอไหมคลิปหน้าครับ เข้าบ้านเถอะนะพี่น้อง